สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนประโยคค่ะ นั่นก็คือของ B2 นั่นเองเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ กติกาของเราคือ เราจะจับเวลานะคะ 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ลองทายดูซิว่าประโยคนี้เขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูประโยคแรกกันเลย ฉันได้อ่านโฆษณาของคุณและสนใจมาก ในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เรามาดูเฉลยค่ะ Mit großem Interesse habe ich Ihre Werbung gelesen. ประโยคต่อไปค่ะ ฉันได้อยู่หรือพักอาศัยอยู่ในโรงแรมของคุณนะคะ1สัปดาห์ในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงคะ Ich habe eine Woche in Ihrem Hotel verbracht. ฉันรู้สึกผิดหวังกับการไปเที่ยวครั้งนี้ เขาพูดว่ายังไงเอ่ย หมดเวลา Ich bin von dieser Reise sehr enttäuscht. ฉันไม่พอใจกับการไปเที่ยวครั้งนี้เลย Ich bin mit der Reise unzufrieden. ฉันคิดว่ามันไม่โอเคเลยที่ Ich finde es nicht in Ordnung, dass. โฆษณาของคุณเกินความจริงไปแล้ว Ihre Werbung ist irreführend. สำหรับความคิดเห็นของฉันแล้ว ห้องของฉันเล็กมาก เล็กเกินไป นึกนะคะว่าประโยคเขาพูดว่ายังไง แล้วเราจะเอาคำพูดของเราเนี่ยแหละไปเขียน หรือเขียนเลยก็ได้นะคะ Meiner Meinung nach ist mein Hotelzimmer zu klein. คุณบอกในโฆษณาว่าจะมีระเบียงที่ใหญ่ In Ihrer Anzeige versprechen Sie einen großen Balkon. สำหรับฉันแล้วมันสำคัญที่ Es ist für mich sehr wichtig, dass. ด้วยเหตุผลนี้ฉันจึงอยากจะ เป็นประโยคนำทางที่เราสามารถเขียนเริ่มประโยคนะคะ Aus diesen Gründen möchte ich, dass.
คุณกรุณาคืนเงินทั้งหมดให้ฉันด้วย Bitte erstatten Sie mir alle Kosten für die Reise. ไม่งั้นหรือฉันจะไปหาทนายนะ ถ้าไม่จ่าย Ich werde meinen Anwalt einschalten. โอเคค่ะ เราก็ได้รู้ประโยคกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็สามารถที่จะดูวิดีโออีกรอบแล้วลองเขียนนะคะ แล้วก็ดูหลายๆรอบจนจำได้ทุกประโยค แล้วเราค่อยหยุดนะคะ แล้วก็ไปดูวิดีโอใหม่หรือเรียนอันยากขึ้นนะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.